เขามีกล้องนะ่ะไหนอ่ะกล้องมอลลีปะเขามีนะ่ะไหนไปไนอ่าอันนี้เจ้าของฟาร์มเปิดดีๆเปิดดีๆเดี๋ยวประตูพังหนูจะไปดูบ้านไปดูบ้านเด็นไหม กระต๊อบหลังแรกกระต๊อบหลังแรกใช่เขาไปดูสิบ้านเขา<ด>ใช่<ด>กระต๊อบหลังแรกที่คุณโชคชัยบุกเบิร์บปี2005<ด>ที่ปากช่องมาดูห้องคส้วมก่อนห้องส้วมส่มองดีมากแล้วก็ที่นอนห้องส้วมมือตึ๊บไปดูต่อไปตรงไหนต่อเขาบอกให้เดินทางนี้ ดังนี้เนี่ยดงไหนคุณโชคชัยเขาเป็นค่าวบอยเหรอค่ะปัญญาปเป็นค่าว<อ>บ,บอยเขาก็เป็นค่าวบอยนะอันนี้หรือเปล่า <c oughs> นี่ไงคุณโชคชัยเน่ะไม่ใช่หรอ <c oughs> ไม่ใช่หรอก <c oughs> ดูด้วยดูด้วยห้ามสัมผัา <c oughs> ถ้าเรื่องจริงม้าสูงขนาดนี้ไหมเนี่ยอต่สมัยก่อนนะรอ <c oughs> ก็เดี๋ยวเขาทำดีนะเวียนเขาสูงขนาดนีด้เลยเหรอหจะมีคนอยู่ข้างในนี้จริงป่ะเหมือนคนในนี้มีอะไรอ่ะเหรอ มีลำโพองอะ่ะมันจะมีเสียงอะไรที่ทำให้เราตกใจวะแบบยิงปืนอะไรเงี้ยต้องเดินไหมวะไม่แล้วดิไม่รู้อะ่ะพัด,พ,ดพัดลองเดินไปตรงนี้ดิเผื่อมันแบบมีลำโพงมีเสียงอะไรอยู่หรือเปล่าไปดิอยากรู้เหมือนกันจะมีเสียงปงเสียงปืนอะไรไหมต้มมอเดินไปดิต้องเดินไปดิจะมีจับปืนไหม เดินเข้าไปดิดอะไรห้องมันก็มีอยู่แค่นั้นไม่<ข>ไม่มีอะไรหรอกแม่งคิดเองหน่บือกน,นี่ไงคนเนี้โดนประกาศจาับลากาหวัวรออ่ะดีลากฆ่าหัวหรือฆาหมาฆ่า,า,าหาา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 ามาลากขบานหรือแบบ เธอถ้าฉันมาคนเดียวฉันก็ไม่กล้าเข้านะไม่มันเป็นหุ่นคี้พุ่งที่น่ากลัวคือต้องมองประตูว่าคือเข้าบ้านผีสิงเยอะไปหน่อย ก่อนแรกเลยเรมีองนะแล้วใช้ผู้มันทอะไรอะลขับแล้วไดมไปถ่าย